ผมเจอใครก็ไม่รู้นะพี่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผมเปาเดินสำรวจป่ากันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับอ่าผมจะพาพี่ๆ เอฟ ซี นะกลับขึ้นไปหาน้องเผือกกันนะพี่ๆนะ ก็ต้องขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านด้วยนะครับอ่าที่ไม่ได้เห็นผมเนี่ยลงคลิปหลายวันที่ผ่านมานะพี่นะ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมที่รอติดตามผมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองขึ้นไปหาน้องเผือกดูนะฮะว่าน้องเผือกเนี่ยจะยัง อ่าอยู่ตรงต้นไม้ต้นไทรต้นนั้นหรือเปล่านะพี่นะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา หลายวันนะที่ ก็ตอนนี้เป็นเวลาหลายวันมากเลยนะที่ผมเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาหาน้องเผือกนะครับผม ก็เป็นอาทิตย์ อาทิตย์เกือบสองอาทิตย์นะท่านผู้ชมนะ ก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลามากนะครับท่านผู้ชมหลังๆมานี่คือมีแต่แย่แย่ลงเรื่อยนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะสู้นะท่านผู้ชมนะ ก็ ไม่รู้ว่าน้องเผือกเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะท่านผู้ชมนะ หลังจากที่ได้แยกกับผมอ่าล่าสุดนะครับ อ่าที่ผมกับน้องเผือกนะฮะอ่าครั้งแรกผมกะว่าจะพาน้องเผือกนะไปโรงพยาบาลนะท่านผู้ชมนะ แต่ดันไปเจอโจรนะครับผม ก็สุดท้ายก็มีโจรนะฮะ อ่ามาไล่พวกเราทั้งสองคนนะท่านผู้ชมนะ ผมกับน้องเผือกก็ได้ไปคนละทิศคนละทางกันเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าน้องเผือกเนี่ย ได้กลับเข้าไปในเมืองลับแลหรือยังนะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองขึ้นไปที่น้องเผือกอยู่นะฮะขึ้นไปหาน้องนะว่าน้องเนี่ยอ่ากลับมาในเมืองหรือยังนะท่านผู้ชมนะก็โอเคครับผมเพื่อไม่เสียเวลากันดีกว่านะฮะก็เดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางกันไปเลยดีกว่าครับผม ก็ก่อนจะไปนะฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฮะฝาก พี เอฟ ซี ท่านละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยอ่ารีบเดินทางขึ้นไปกันแล้วครับผมไปครับ ไปครับท่านผู้ชมตอนนี้ เราก็เดินขึ้นมาได้ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผม วันนี้ผมมาคนเดียวนะท่านผู้ชมนะ ผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะพี่ <coughs> หมาหรือเปล่า ผมได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรวิ่งแถวๆนู้นนะ ผมว่าน่าจะเป็นสัตว์ป่านะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ป่าอะไรนะพี่นะ ไวมากเลยนะครับ สับขาวิ่งในแถวนี้นะพี่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกสัตว์นั่นแหละครับ ไปทุกคนเราเดินทางกันยาวๆเลยครับ ที่ต้องไปอีกไกลพอสมควรอยู่นะท่านผู้ชมนะ นี่ยังไม่ถึง ยังไม่เลยครึ่งทางเลยนะครับ ผมได้เสียงเหมือนมีคนเดินตามหลังผมมาตลอดเลยนะท่านผู้ชมนะ ไม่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 คิดว่าจะเป็นโจรหรือเปล่านะครับ ก็ไม่เจอนะพี่นะ ไป ไปครับท่านผู้ชมอีกไม่ไกลก็ใกล้ถึงที่น้องเผือกแล้วนะพี่ เอฟ ซี นะ กระรอกนะพี่กระรอกกระรอก กระรอกร้องนะพี่นะ เฮ้ย ทุกคน ผมเจอใครก็ไม่รู้นะพี่ พี่ซีเจอ เจอแบบผมไหม ข้างหน้าเนี่ย มีใครก็ไม่รู้นะพี่นะ ผมเห็นอยู่คนหนึ่งนะ เหมือนเขาเนี่ยกำลังนั่งอยู่เลยครับ ดูไปดูมาเหมือนน้องเผือกมากเลยนะท่านผู้ชมนะ น้องเผือกหรือเปล่าอะ ทุกคนดูเหมือนน้องเผือกหรือเปล่าครับ ใส่ชุดสีแดงนะ แล้วเหมือนชุดกะเหรี่ยงด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดู เฮ้ย พี่ นี่มันน้องเผือกนี่ ผู้ชม น้องเผือกนะพี่นะ น้องเผือก น้องเผือก น้องเผือกเรียกไม่ได้ยินเลยครับพี่ ไม่รู้ว่านางเนี่ย โดนอะไรมาหรือเปล่านะพี่นะ น้องเผือก น้อง เหมือนนางเนี่ยจะหมดสติเลยนะพี่นะ แล้วถูกมัดมือด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย น้องเผือก เหมือนนางจะไม่มีสติแล้วนะพี่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยช่วยน้องก่อนนะครับ ไม่คิดเลยทุกคนจะว่าจะเดินมาเจอนะพี่นะ น้องเผือก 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 น้องเผือกเป็นอะไรเนี่ย
ข้าโดนจับตัวมา
นางนางโดนจับตัวมาเหรอ
ใช่
ใครจับมาเนี่ย
ข้าข้าโดนจับมานานหลายวันแล้ว
โดนจับมานานหลายวันแล้ว
ใช่
โดนโดนพวกใคร
พวกคนเดิม
พวกโจรเหรอ ที่ที่มาไล่เราวันนั้นหรือเปล่า
ใช่ ใช่
แล้วทำไมนางต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ แล้วพวกมันไปไหนกันหมดแล้ว
ข้าก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เราต้อง รีบแยกย้ายกันได้แล้ว ก่อนที่มันจะกลับมา
ไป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 ไหนนางเดี๋ยวผมช่วยมา พวกมันไปนานยัง
เพิ่งไป ข้าก็
พวกมันไปนานยังนางเดี๋ยวเดี๋ยวเรารีบออกจากที่นี่กันก่อนนะทุกคนนะ ไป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 น้องเผือกไป ไป พี เอฟ ซี ครับ ตอนนี้ก็ผมเจอตัวน้องเผือกแล้วนะพี่นะ น้องเผือกมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยเป็นไรเนี่ย บอกผมหน่อยได้ไหมผมไม่คิดเลยว่า
วันนั้นที่ข้าหนี แล้วโจรเจอข้า แล้วพวกมันก็จับตัวข้ามา
มันยังตามนางอีกเหรอ
ใช่
ไปไป
ตอนนี้ข้าเป็นห่วงเด็กในเมืองมาก
กี่วันแล้วเนี่ย นางไม่ได้กลับ อย่าบอกนะว่านางไม่ได้กลับเข้าไปในเมืองเลยอะ
ใช่ ข้าเหนื่อย
ไป ไป เดี๋ยวเราเนี่ยเอาจากที่นี่กัน
ก่อนที่มันจะมาหาพวกข้า
ไปครับทุกคน ไม่รู้ว่าพวกมันเนี่ยอยู่ฝั่งไหนนะพวกมันไปฝั่งไหนนางรู้ไหม
ข้าไม่รู้ แต่ตอนนี้เราต้องไปกันได้แล้ว
ไปไปไปเดี๋ยวเจอมันอีกไป ไปทุกคน เดี๋ยวเรารีบออกจากที่นี่กันก่อนนะพี่นะ ไปครับ นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมกับน้องเผือกก็ได้ออกมาจากจุดที่อันตรายแล้วนะทุกคนนะ นี่ผมก็ได้เดินขึ้นมา ส่งน้องเผือกนะฮะ กลับบ้านนะพี่นะ พวกโจรนะก็ไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้ผมเดินมาก็ไม่เจออะไรเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ดีนะฮะ ดีขึ้นมาส่งน้องเผือกแล้วไม่เจอพวกโจรนะพี่นะ ถ้าเจอเนี่ยคงจะซวยนะครับ ในป่าลึกอย่างนี้คงจะไม่รอดนะพี่นะถ้าเจอนะครับ น้องเผือกยังไหวไหมนี่
ข้ายังไหวอยู่
นางจะเดินทางกลับเข้าไปในเมืองเลยหรือเปล่าครับ
ใช่
โอ้กี่วันแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ขึ้นมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ย
หลายวันแล้ว
เป็นอาทิตย์ได้แล้วนะทุกผู้ชมนะ เป็นอาทิตย์เลยนะครับ อย่าบอกนะว่าเป็นอาทิตย์เลยที่น้องน้องเผือกไม่ได้กลับเข้าไปเนี่ย
ใช่
น้องเผือกเป็นอะไรหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเนี่ย
ข้ารู้สึกไม่ค่อยสบาย
รู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบายเป็นเป็นบ่อยนะเนี่ย ไม่สบายบ่อยมากเลยนะ
พวกมันให้ข้ากินอะไรก็ไม่รู้
เขาให้นางกินอะไรอ่ะแล้วนางจะกินทำไมอ่ะ
เขายัดใส่ปากข้า
เขายัดใส่ปากนาง
ใช่
ไอ้พวกโจรพวกนี้เนี่ยมันจิตใจอำมหิตจริงๆนะท่านผู้ชมนะ ไปไปน้องเผือกเดี๋ยวน้องเผือกรีบกลับเข้าไปในเมืองไป แล้วก็เดี๋ยวเราไปพักน้องเผือกก็ไปพักผ่อนก่อนก็ได้
เจ้ากลับได้แล้วนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอเดินทางกลับแล้วครับน้องเผือก
เดี๋ยวข้ารีบกลับก่อนนะ
บ๊ายบายครับน้องเผือกเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเข้ามาใหม่นะ
บ๊ายบาย
ทุกคนครับน้องเผือกก็ไปแล้วนะทุกคนนะ นี่นะตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าออกอ่าเมืองลับแล ของน้องเผือกนะครับผม นี่นะ น้องเผือกก็จะเข้าออกเส้นนี้ประจำตลอดเลยนะท่านผู้ชมนะ ผม ก็จะเดินทางกลับแล้วครับทุกคน นี่นะครับผม น้องเผือกก็อ่า ได้กลับเข้าไปในเมืองของเขาแล้วนะทุกคนนะก็เป็นเวลาหลายวันมากเลยนะครับทุกคนที่น้องเผือกเนี่ยไม่ได้กลับเข้ามาในเมืองนะฮะเกือบอาทิตย์ได้นะท่านผู้ชมนะ อ่าน้องเผือกเนี่ยโดนจับไปนะฮะน้องเผือกบอกผมนะท่านผู้ชม ว่ายังไม่ได้กลับเข้าไปในเมืองแล้วนะไม่รู้ว่าตอนนี้ อ่าเด็กในเมืองเนี่ยเป็นไงบ้างนะท่านผู้ชมนะน้องเผือกก็เป็นห่วงมากเลยนะครับ ก็น้องเผือกก็ออกจากมาออกจากตรงนั้นได้ก็คืออยากจะกลับบ้านอย่างเดียวนะตอนนี้นะก็ลองคิดดูนะครับเป็นอาทิตย์เลยทุกคนที่ไม่ได้กลับไปนะฮะ ไม่รู้ว่าคนข้างในเมืองเนี่ยเป็นห่วงน้องเผือกหรือเปล่าแม้แต่ผมเองยังเป็นห่วงนะทุกคนนะไม่คิดเลยนะครับว่าอยู่ๆน้องเผือกเนี่ยจะโดนจับไป เป็นอาทิตย์เลยนะทุกคนนะ ไม่คิดเลยจริงๆนะฮะไม่มีใครมาบอกไม่มีใครมาพูดอะไรกับผมเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับทางเข้าออกเมืองตลอด ทางเข้าแบบประจำเลยทุกคนตรงนี้นะ <coughs> ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ย ก็จะเดินทางกลับแล้วนะผู้ นะท่านผู้ชมนะ ไม่คิดจริงๆนะว่าจะ เฮ้ย พี่ซีได้ยินเสียงอะไรไหม เฮ้ย พี่ซีครับ พี่เจอกัน แอบก่อน ผมแอบก่อน ผมเจอใครก็ไม่รู้นะพี่ ทุกคนทุกคนผมเจอโจรอีกแล้วพี่ ผมเจอโจรอีกแล้วครับ เฮ้ย ทุกคนครับ น่าจะเป็นกลุ่มโจรที่จับน้องเผือกนะพี่นะ ผมว่ามันน่าจะมาตามหาน้องเผือกนะฮะ มันน่าจะตามรอยพวกผมมานะพี่นะ แล้วมันเอาเด็กที่ไหนมาก็ไม่รู้นะครับ คนหนึ่งนะพี่ ดูครับดูครับ ไปเอาเด็กมาจากไหนก็ไม่รู้นะพี่นะสองคนนะ แล้วเหมือนเด็กเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ จะจับเด็กมาทำอะไรวะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยนั่งซุ่มดูกันก่อนนะ ว่าพวกมันเนี่ยคือใครนะทุกคนนะ จริงๆผมก็อยากจะออกไปช่วยเด็กนะ แต่กลัวมันหลอกลวงผมนะทุกคน เดี๋ยวเรารอดู พวกมันก่อนนะฮะว่าพวกมันเนี่ย กำลังทำอะไรอยู่นะ แต่ผมดูปฏิกิริยาแล้วเนี่ย เหมือนเด็กเนี่ยจะสู้นะทุกคน เหมือนเด็กเนี่ยจะสู้มันนะ โชคดีมากเลยตะกี้นี่น้องเผือกเนี่ยกลับเข้าไปพอดีนะทุกคนนะ ผมกำลังจะเดินทางกลับเลยนะครับไม่คิดนะว่า จะเจอพวกโจรสองคนนี้นะฮะ จับเด็กมานะทุกคน ดูน้องเขาดิ ทุกคนเจอไหม เหมือน เด็กแบบ มันเด็กสติไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพี่นะ มันจับมานะ ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรนะ เดี๋ยว ผมนะมีของดีนะพี่ เดี๋ยวผมน่าจะให้ดูนะ ว่ามันคืออะไรนะพี่นะ นี่ไฟแช็กนะพี่ ไฟแช็กนะ สำคัญที่สุดนะทุกคน อันนี้ อันนี้สำคัญที่สุดแล้วนะผม ใน เวลาที่เราเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะทุกคนนะ เรามาคนเดียวแล้วเราสู้ใครมาได้เนี่ยคือต้องเอา ประทัดลูกบอลอย่างเดียวครับดูดู แต่พวกมันเงียบนะ ผมคิดไว้ว่าพวกมันพยายามจะไม่ดังนะ เหมือนมันจะหลอกล่อให้เราเนี่ยออกไปนะพี่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยตั้งกล้องไว้ก่อน เอาละทุกคน ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมน่ะ จะเอาประทัดลูกบอลเนี่ย ปาไปเลยนะพี่นะ เนี่ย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  มันจะไปไหนก็ไม่รู้นะ มันจะไปไหนกันก็ไม่รู้อะ นั่นนั่นเดี๋ยวผมจัดเลยนะพี่นะ ไปหมดเลยทุกคน หายหมดเลยนะ ไปหมดแล้วไปหมดแล้วพี่ ไปหมดแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยเดินออกไป หายไปหมดเลยนะพี่นะ แต่กี้นี้ผมเห็นวิ่งวิ่งกระจายหายไปหมดเลยครับ ต่างคนต่างหนีหายหมดเลยเด็กก็หายไปเลยครับทุกคน ผมว่ามันน่าจะหนีหายกันไปหมดละ เด็กก็น่าจะรอดแล้วนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเด็กเนี่ยหายไปไหนนะพี่ ผมเห็นวิ่งมาแถวๆเนี้ย ผมว่าน่าจะไปแล้วแหละทุกคนไปครับเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับกันเลย ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน ไปครับทุกผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยว ผมเนี่ยรีบออกจากตรงนี้ก่อนนะทุกผู้ชมนะ นี่นะ เดี๋ยวผมกลัวมันกลับมาอีกรอบนึงไปครับทุกคน ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ออกมาจากตรงจุดบริเวณที่น้องเผือก อ่าอยู่แล้วทุกคนนะก็จะเป็นจุดที่อ่าน้องเผือกเนี่ยเข้าออกจากเมืองลับแลประจำนะครับผมก็ตรงนั้นก็จะมีพวกโจร พวกสิ่งลี้ลับหลายอย่างมากเลยนะพี่นะก็มีหลายอย่างเลยนะครับที่อันตรายอยู่ตรงจุดๆนั้นนะทุกผู้ชมนะก็วันนี้นะฮะผมไม่คิดเลยนะครับว่าจะขึ้นมา แล้วเจอน้องเผือกเนี่ยถูกโจร จับไว้นะทุกคน จับไว้นะท่านผู้ชมนะ ก็โดนจับไว้เป็นอาทิตย์เลยนะครับไม่คิดเลยนะท่านผู้ชมนะว่าน้องเผือกเนี่ยจะโดนจับไปนะท่านผู้ชมหลังจากที่ผมเนี่ยได้ขึ้นมาหาน้องเผือกล่าสุดนะทุกคนนะแล้วผมก็กลับไปนะเป็นอาทิตย์เลยนะทุกคนที่ผมเนี่ยไม่ได้ขึ้นมานะ ก็อาทิตย์หนึ่งนั้นก็คือ น้องเผือกเนี่ยโดนพวกโจรเนี่ยจับไปด้วยนะทุกคนนะเป็นอาทิตย์เต็มๆเลยนะครับผม ก็ โชคดีมากครับที่วันนี้ผมเนี่ยได้ขึ้นมานะท่านผู้ชมนะก็เหมือนกับผมเนี่ยเอะใจสังเกตนะฮะหรือว่าผมกังวลหรือ รู้สึกอะไรสักอย่างนะทุกคนเหมือนไม่ค่อยดีนะผมก็เลยขึ้นมานะแล้วไม่คิดนะว่าจะขึ้นมาเจอน้องเผือกนะฮะอ่านอนหมดสติแล้วโดนมัดมือไว้อยู่นะท่านผู้ชมนะถ้าผมมาไม่ เจอนะฮะก็ไม่แน่น้องเผือกอาจจะต้องอยู่แบบนั้นตลอดไปนะทุกผู้ชม อาจจะไม่ได้เจอน้องเผือกอีกเลยนะท่านผู้ชมนะก็โชคดีมากที่ได้เจอน้องเผือกแล้วก็กลับขึ้นไปส่งเขาอย่างไวเลยนะท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะวนมาอีกรอบหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวขึ้นมาหาน้องเผือกนะท่านผู้ชมนะก็ไม่รู้ว่าน้องเผือกเนี่ยเป็นไงบ้างนะฮะก็ที่ไม่ได้อยู่ในเมืองเป็นอาทิตย์นะฮะผมว่า น่าจะมีอะไร ไม่โอเค หรือจะไม่โอเคก็ลองมาดูกันนะท่านผู้ชมนะก็น้องเผือกเนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับท่านใดที่ชอบนะฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฝาก พี เอฟ ซี ท่านละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับท่านผู้ชมเราในไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม